สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะเรามาถ่ายคลิปงานดองของพวกเรากันนะครับ
ะ ดองมาจะ2 อาทิตย์ได้แล้วทุกคน
ใช่แล้วครับผมคลิปก่อนหน้านี้ที่น้องฟิวไปเข้าค่ายมานะครับน้องๆ
อือหือ
ใช่
ก็ถามว่าเฮ้ยอัปเดตให้ฟังหน่อยไปเข้าค่ายเป็นไงบ้างนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มาคลิปให้ดูกันนะครับ
ถูกต้อง
ค่ะ
3วัน2คืนเป็นไงบ้างครับน้องฟิว
เป็นการผจญภัยแบบเฮ้ยจะเรียกว่าไงมันเป็นค่าย EP ค่ายแรกด้วย ก็ถือว่าเปิดประสบการณ์ดี แล้วก็แบบเกิดอะไรหลายอย่างอยู่ทุกคนแบบเต็มไปหมดเลยก็คือบอกเลยนะว่าอาหารที่นี่ก็เอ้ยมันจะมีบางมื้อที่แบบอร่อยมากอร่อยจนแบบอยากเติมแต่เติมไม่ได้อีกแล้วเพราะเกรงใจเพื่อน
อืม อืม อืมทำไมอะคะ
แบบอายไงเอ้ยกินเยอะอะไรอย่างนี้กลัวเพื่อนแซวอะไรอย่างนั้นนะคะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่วันแรกนะคะ ทุกคนก็คือขึ้นรถไปนั่งรถบัสนะคะ รอบนี้ก็คือไป2คันมีรถบัสชั้นบนชั้นล่างแล้วก็มีเป็นรถตู้1คัน
อืม
น้องฟิวได้นั่งเป็นรถบัสชั้นล่างนะคะ ทุกคนก็คือเหมือนตอนที่พ่อไปส่งเลยได้นั่งชั้นล่างนะคะ ไปผู้หญิง7คนแล้วก็ผู้ชายอ่ะนั่งรถตู้ไป
อืม
อือฮึ
เป็นประมาณนี้นั่งรถไปใช่ไหมเขาก็จะแวะปั๊มน้องฟิวก็ไปแวะซื้อสตรอเบอรี่แล้วก็ไอติมเมลอนมากินแล้วก็ไปนั่งกินเลยคือแบบอร่อยมากฟินมากแล้วคือก็ไปปล้นปลาหมึกเพื่อนกินปลาหมึกที่ปั๊มแล้วก็มีสตรอเบอรี่แบบลูกใหญ่มากประมาณ
อ๋อ อืม
200-300 ถ้าน้องฟิวจำไม่ผิด
ถ่ายมาอวดแม่ด้วย
จริงแบบมันอร่อยมากนะคะทุกคนแล้วเราก็ไปกันที่ช่างหัวมันมันเป็นเหมือนโครงการของรัชกาลที่9 แล้วก็แบบไปนั่งฟังเขาพูดใช่ไหมแล้วเขาจะให้ขึ้นเป็นเหมือนรถบัสรถรางอะแล้วก็นั่งไปแล้วเขาก็จะบรรยายนู่นนี่นั่น
อืม
ใช่ก็คืออยู่ตรงนั้นแป๊บนึงแล้วคือหลังจากนั้นใช่ไหมน้องฟิวก็ไปซื้อของกินที่นั่นคือตอนแรกใช่ไหมเขามีขายเป็นไอติมนมของที่ฟาร์มแล้วแบบของโครงการของที่นี่ใช่ไหมแล้วคืออร่อยมากไปชิมของเพื่อนมาสรุปพอน้องฟิวไปซื้อเพื่อนอะซื้อคนสุดท้ายไปก็เลยไม่ได้กินนั่นแหละใช่มันหมดแล้วแบบไปแย่งเพื่อนมานะคะทุกคนถึงจะได้กินแล้วเสร็จปุ๊บอีกประมาณ5
อืม อืม หมด ค่ะ
นาที10 นาทีก็ถึงที่พักแล้วนะคะชื่อว่าเพลาเพลินชื่อประมาณนี้แหละทุกคนไม่แน่ใจว่าเป็นรีสอร์ทหรือโรงแรมน่าจะรีสอร์ทแหละ
อืม
นั่นแหละแล้วคือพอไปใช่ไหมก็ได้กินข้าวมื้อแรกเป็นลูกชิ้นธรรมดาเนี่ยแหละทุกคนแล้วก็มีราดซอสนะคะแล้วก็มีเป็นลาบแล้วก็ไข่พะโล้
อืม
นั่นแหละแต่รู้สึกว่ามื้อแรกแบบอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่แบบอ่อมมากทุกคนกินไปคือเหมือนเขาเตรียมมานานแล้วแล้วมันเย็น
อืม
ใช่แล้วก็ขึ้นไปนั่งชั้นบนนะคะพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอกินอะไรเสร็จเขาก็ปล่อยให้ฟรีแป๊บนึงน้องฟิวก็เลยลงมาระบายสีกับเพื่อนคือเหมือนเขาแบบจะมีเป็นเซตเป็นเซตไว้ว่าเอ้ยมีอันนี้ให้ทำฟรีนะน้องฟิวก็ไปหยิบมาแล้วก็มาระบายสีกับเพื่อนเสร็จปุ๊บคือเข้าไปอ่ะได้ทำงานเลยคือเหมือนตอนแรกใช่ไหมเขาจะให้อันนั้นเป็นจับกลุ่มเหมือนเขาจะแบ่งกลุ่มเป็นงานเป็นงานเป็นงานแบบเหมือนเขาใช่ไหมจะมีครูต่างชาติ3คน
อืม อืม
คืนนี้จะเป็นแบบนามสมมุติเขาจะแบบมีชื่อให้คือไม่ได้เรียกชื่อจริงๆเขานะมีทับจีมีลาบูบูแล้วก็มีอีกคนนึงชื่ออะไรนะ
อืม
จำชื่อไม่ได้อ่ะอีกคนนึงเขาเป็นนายแบบ
อืม
ใช่แต่น้องฟิวได้อยู่กับทับจีเป็น คนบราซิลหรือเปล่าไม่แน่ใจพอเสร็จใช่ไหมเขาให้จับกลุ่มเสร็จปุ๊บก็เหมือนเขาจะให้ละลายพฤติกรรมก่อนให้เต้นเหมือนแบบเหมือนจะเป็น feel เหมือนเต้นตามในเกมตามห้างอะไรเงี้ยที่เขาจะแบบมีท่าแล้วเราก็เต้นตามอะอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อืม มีคลิปไหมคะ
ไม่มีค่ะเต้นอยู่ <laughs> ถ่ายไม่ได้แล้วพอเสร็จปุ๊บอะเขาอะให้จับกลุ่มแบบงานใหญ่เหมือนให้น้องฟิวผลิตฟาร์มเอง
ทำอะไรคะ
เหมือนให้คิดธุรกิจอะทุกคนเป็นหน้านี้แบบมีกำไรต้นทุนให้มีบอกด้วยว่าเนี่ยถ้าเรามี
อ๋อ
แบบว่า
ธุรกิจ
เนี่ยอันนี้จะเป็นกฎเกณฑ์นะคะทุกคนเหมือนแบบว่าเขาอาจจะมีแบบที่ให้เราแล้วเราต้องไปซื้อแบบซื้อที่มาใช่ไหมแล้วก็ต้องดูว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเราจะปลูก เขาเรียกอะไรนะมะเขือเทศใช่ไหมต้องใช้เวลา2 เดือนแล้วต้องใช้กี่บล็อกในการผลิต
อืม
ในการแบบในการปลูกอะไรอย่างนี้แล้วก็ให้เราอ่ะแบบมีเงินจำนวน 50,000 บาทแล้วก็คำนวณว่าเราจะได้กำไรยังไงดูนี่คือของน้องฟิวอ่ะน้องฟิวไม่ได้เป็นคนคิดถึงจะเป็นเด็กคณิตก็ตามให้เพื่อนที่อยู่เกาหลีกับน้องม.1 คิดส่วนน้องฟิวไปทำ mind map จะเรียกว่าไงนี่ดูสวยมากคือน้องฟิวไปคุมเด็กม.1 เป็นไง น่ารักกุ๊บกิ๊บ
อืม อ๋อเด็กมหนึ่งเขาก็มาอยู่กลุ่มกับหนูอืม
ใช่คือเขาจะผสมกันเพราะของน้องฟิวอ่ะ EP จะมีเป็นม.1 กับม.4 อยู่ด้วยกันก็คือเขาจะ mix กันนั่นแหละ
อือฮึ
แล้วพอเสร็จใช่ไหมพอทำแล้วเสร็จ
นี่พ่อถามนิดนึงอันนี้คือพูดไทยไม่ได้เลยใช่ไหม
พูดไทยได้แต่คือส่วนใหญ่เขาก็อยากให้พูดอังกฤษมากกว่าแต่สื่อสารก็สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าครูต่างชาติเขาอยากพูดไทยก็เดี๋ยวเขาพูดเอง
อืม อืม
อืม
เป็นแบบเป็นจริตเขาอะไรอย่างงี้ถ้าอยากให้เด็กสนุกเดี๋ยวเขาก็พูดไทยสำเนียงต่างชาติเขาน่ะนั่นแหละทุกคนพอเสร็จใช่ไหมก็ออกมาข้างนอกกิจกรรมแรกเขาจะให้พี่ม.4 ช่วยทำแล้วให้เด็กม.ต้นอ่ะไปคิดไปแบบไป
อืม
present แต่ว่าก่อนที่จะ present มันก็จบไปแล้วก็เข้าห้องก่อนเข้าห้องคือบอกเลยนะว่าอันเนี้ยแบบอุบัติเหตุหนักมากคือของน้องฟิวเป็นห้องแบบนี้ตอนแรก เป็นห้องแบบนี้ของน้องฟิวมี7คนจะเป็นเตียงปกติ4เบาะเสริม3
อืม
แล้วแบบแต่มันจะมีห้องน้ำประมาณ 2-3 ห้องใช่ไหมแล้วเสร็จเพื่อนผู้ชายลง story แบบห้องดีมากเป็นเตียงแบบเตียงจริงๆประมาณ7เตียงแล้วคือห้องแบบใหญ่มากเป็น feel เหมือนแบบห้องโถงใหญ่
พูดง่ายๆห้องผู้ชายไม่มีเตียงเสริม
ๆดีกว่าใช่ผู้ชายดีกว่าแล้วพวกหนูก็แบบเฮ้ยทำไมเราได้เตียงอย่างนี้ก็เลยไปโทรไปบอกครูว่าโอเคอยากเปลี่ยนไหมเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก็เลยได้ห้องข้างๆแล้วคือตอนแรกห้องข้างๆเป็นห้องน้องม.1 แล้วน้องม.1
อืม
ก็เปลี่ยนแล้วทีนี้ครูต่างชาติก็ได้ห้องข้างๆไปแล้วเสร็จปุ๊บก็ขอครูภัยเปลี่ยนครูภัยบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์เลือกสลับได้เลยเอ้ย
อันนี้
นั่นแหละ
ครูไผ่
ส่งทิป
ใช่รักครูภัย
ครูไผ่เหรอ
แล้วก็เลยได้สลับนะคะแล้วคือห้องนั้นเป็นเตียง2ชั้น
อืม
นอนได้11คนแต่หนูมีอยู่7นี่จะเป็นแบบนี้แล้วคือตอนแรกใช่ไหมที่ครูต่างชาติอยู่เขามีกันอยู่ประมาณ
อืม
3-4 คน
อืม
แต่หนูมี7คนก็เลยสลับได้อะไรประมาณนั้นอุ้ยแต่ลืมบอกว่าก่อนนั้นจริงๆเขามีให้ทำมานั้นการบูนจะเป็นอันนี้นะคะทุกคนเขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือนแบบ
อ่ะฮะ
เป็นเหมือน ยาหม่องไม่ใช่ยาหม่องมันเป็นแบบ
อย่าดม
หอมๆยาดมหอมๆแบบแก้เวียนหัวอะไรอย่างงี้ก่อนที่จะเข้าห้องใช่น้องฟิวลืมบอกคืนเนี้ยเขาให้ไปทำตั้งแต่วันแรกเลย
เฮ้ยหอมอยู่นะ
อันนี้แม่ขอได้ไหม
เหมือนเขา ได้ค่ะคือเหมือนเขาอาจจะให้แบบเขาจะแบ่งให้ไปทำยาดมทำอันนี้บ้างทำอันนู้นอันนี้บ้างน้องฟิวได้ทำอันนี้กับทับจีคือของน้องฟิวได้อยู่กับทับจีส่วนเพื่อนคนอื่นก็ได้อยู่แบบลาบูบูได้อยู่กับนายแบบอีกคนนึง
อืม
มีคลิปตอนทำด้วยบอกเลยสนุกมากพูดแบบพูดกับเขาเนี่ย Very good ไหม You smell you smell you
อันนี้คือตอนทำใช่ไหม
ใช่แล้วคือแบบเขาตลกมาก แอนโค้งเขา you smell smell แบบทุกคนเขาแบบตลกมากนั่นแหละทุกคนคือแบบคนนี้คือเขา alert มากเต้นดีแล้วคือตอนแบบช่วยทำฟาร์มเนี้ยเขาก็เรียกหนูนะ คือของน้องฟิลมีแบบ AKA ว่าคนสวย
เนี่ย
คือเหมือนตอนอยู่บนรถใช่ไหมเขาจะแจกอันนี้ให้แล้วเขาจะมีป้ายชื่อให้เขาถามว่าชื่ออะไรใช่ไหมหนูก็บอกชื่อฟิลแล้วเขาก็บอกว่าโอเคคนสวยคือเหมือนเขาจะมีชื่อไปของแทนก็ชื่อหมูเด้งของแป้งก็
หมูเด้งเหรอ
ใช่เหมือนเขาจะแบบมาหมูเด้งอะไรอย่างงี้ของเจเจียก็มันจะมีแบบ queen ราชินีนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเขาจะตั้งให้เองแล้วแบบเขาจะเรียกชื่ออันนั้นมากกว่า
อืม อือฮึ
ใช่ไหมแล้วพอทำเสร็จก็เข้าห้องพอเข้าห้องเสร็จปุ๊บเขาก็ให้ออกมากินข้าวตอนประมาณ6 โมงคือมื้อนี้เป็นมื้อที่สุกมากอร่อยมาก
อันนี้มื้อเย็น
ใช่จะเป็นไก่ทอดปีกไก่ทอดแล้วก็มีเป็นผัดเห็ดแล้วก็มีต้มยำเป็นมื้อที่ฟินมากคือน้องม.1แบบหยิบไก่ไปประมาณ 4-5 ชิ้นนะทุกคนแล้วก็เติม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 คือไก่มันอร่อยมาก
อืมแล้วหนูอ่ะ
อร่อยจนแบบ เติมไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนแบบเฮ้ยทำไมกินเยอะจังกูเพื่อนรอได้ไงก็ตักข้าวมาตักเห็ดมาตักต้มยำแล้วก็ตักไก่มา4 ชิ้นตอนแรกแบบโอ้ย4 ชิ้นเยอะไปหรือเปล่าเอามาแค่3สรุป4 ชิ้นก็คือแบบอยากกินอีกอยากกินอีกแต่ว่ากินไม่ได้พอแล้วพอแล้วนะคะทุกคน
อันนี้คือวันแรกนะ
ใช่แล้ว
อันนี้มื้อเย็น
ใช่แต่ว่ายังไม่เสร็จยังมีอีกกิจกรรมแบบทั้งวันนะทุกคนต่อมาตอนประมาณ1 ทุ่มเขาจะให้ทำเรือ
อืม
จากไม้ไอติมใช่แล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบทำเป็นธงใช่ไหมแล้วก็มีเป็นให้ทำเป็นโลโก้เรือธงเรือแล้วก็แบบรายละเอียดต่างๆใช่ของน้องฟิวทำเป็นเรือ
อือฮึ
ท็อปเด้งก็คือคนที่อยู่กับหนูเขาชื่อท็อปจีใช่ไหมแล้วคือเขาเลือกอีโมจิมาหนูกับเพื่อนใช่ไหมทำป้ายแล้วก็ให้เขาเลือกอีโมจิมา2 ตัวเขาเลือกเต่ากับฮิปโปก็เลยทำเป็นหมูเด้งที่เป็นเต่าใช่แล้วเขาก็เอ้ยมีคนเดินมาชมบอกว่าเอ้ยสวยมากแต่ว่าคนที่เป็นแบบนายแบบเขาชอบแบบมาแกล้งหนูแบบเอ้ยเหมือนเขาจะแบบจะแกล้งทำให้มันเละอะไรอย่างงี้คือเขาแบบ ดูจ้องหนูบ่อยมากนั่นแหละพอทำเสร็จใช่ไหมน้องฟิวอะกับเพื่อนก็ออกไป present คือเหมือนเขาให้แต่งเรื่องด้วยว่าเฮ้ย story มันเป็นยังไงก็คือให้แต่งเรื่องเองว่า เรื่องเกี่ยวกับแบบโจรสลัดเรามันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้คือหนูแต่งเรื่องดีจนแบบเขามาขอถ่ายเลยนะว่าเอ้ยเขาชอบเรื่องนี้มาก
อืม อืม
พอทำเสร็จนะคะทุกคนก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งเขาก็ปล่อยไปนอน
อืม
แล้วคือยังไม่นอน
ทำอะไรคะ
มาม่า
<laughs> ต้มมาม่า
นั่นแหละคือวันแรกใช่ไหมไปซื้อมาคือตรงนั้นมันจะมีคาเฟ่ด้วยก็ไปซื้อมาม่ามาคนละกระป๋องแล้วก็มาต้มกัน
อืม
แล้วก็ดูเหมือนวันแรกจะดูเป็นเอลซ่าก็คือเขาจะมีทีวีใช่ไหมแล้วก็อยู่กันบนเตียงแล้วก็กินกินกินแล้วก็ค่อยนอน
อืม
อะไรประมาณนั้นอันนี้คือวันแรกนะคะทุกคนวันแรกคือแบบยังไม่เท่าไหร่นึกว่าวันแรกหนักแล้ว
อันนี้ดูมีความสุขเนาะ
ใช่แต่วันที่สองเนี่ยของจริงแบบ เวลาไม่มีเลยทุกคนคือตื่นมาก็เจอเลยใช่วันที่สองตื่นมาก็เจอเลย
วันที่สอง เจออะไรคะ
ตอนแรกตั้งนาฬิกาปลุกไว้ประมาณ6 โมงเจเจตั้งนาฬิกาปลุกแล้วหนูอะตื่นง่ายใช่ไหมแบบขนาดเสียงนาฬิกาที่ปิดเสียงอยู่หนูยังได้ยินแบบตื่นมา
อืม
นาฬิกาใครสรุปไม่มีคนตื่นแล้วสรุปเจเจก็ปิดเสร็จปุ๊บนอนต่อ ได้ยินอีกแต่เนี้ยมันจะเป็นเพลงแล้วหนูไปถามเพื่อนมาเพื่อนไม่มีใครได้ยินเลยแล้วคือน้องฟิวอะได้ยินอีกแล้วแล้วคือรอบนี้ไม่มีคนปิดแต่หนูว่าได้ยินเสียงมาจากเจเจียแต่พอถามเจียบอกไม่ใช่ของเจเจียนั่นแหละแล้วคือตื่นมาไม่มีคนได้ยินแล้วก็นอนต่อเสร็จปุ๊บน่าจะใครสักคนของแป้งโทรมาเปิดเลยเจนนี่เฟอร์แล้วหนูก็ตื่นเลยพอไม่นอนแล้วลุกไปอาบน้ำคนแรกคือเหมือนเขายังไม่ได้ปิดเสียงกันไงมันก็เลยแบบนิดนึงอะไรอย่างนั้นแล้วก็ตื่นไปอาบน้ำนะคะทุกคนแล้วก็แต่งหน้า
อืม
ใช่แต่คือน้องฟิวไม่ได้แต่งหน้าในห้องออกมาแต่งหน้านอกห้องเพราะแสงมันมืดนั่นแหละพอแต่งเสร็จใช่ไหมก็ไปกินข้าวเช้าข้าวเช้ามีเป็นเหมือนแบบไก่ผัดกระเทียมแล้วก็เป็น breakfast ธรรมดาที่เป็นแบบว่าพวกไส้กรอกพวกแฮมสลัดตอนแรกไม่คิดว่าจะกินสลัดแล้วพอกินแล้วแบบ
มันว้าวเฉย
ใช่อร่อยมากทุกคนพอเสร็จใช่ไหมเราก็ไปเป็น talent show เหมือนเขาอ่ะจะให้แบบว่าเหมือนเขาจะบอกใช่ไหมว่าเอ้ยจะให้ม.1 กับม.4 ทำแสดง
อืม
เหมือนแบบว่าให้ทำอะไรก็ได้เป็น feel แบบ talent show เหมือนแบบแสดงความสามารถอะไรก็ได้แสดงตลกเล่นละครอะไรก็ได้แต่ว่าขอเป็นเพลงแบบเพลงหนึ่งแล้วก็เป็นแบบแสดงหนึ่งอะไรอย่างนั้นก็เลยแยกกันใช่ไหมก็คือน้องฟิลเป็น
อืม
head หลักอีกแล้ว
อืม
นะคะก็คือของน้องม.1ทำอะไรไม่รู้แต่ของหนูมีแค่14คนมันก็คุยง่ายไงก็มีทำเป็นร้องเพลงหนึ่งก็มีหนูมีแป้งมีแทนร้องเพลงกัน3คนร้อง best part แล้วก็ที่เหลือเล่นซินเดอเรลล่า ใช่ก็คืออันเนี้ยเราเคยเล่นแล้วตอนทำส่งครูไผ่ก็เลยเอาบทมา
อ๋อ
<laughs> เพราะว่ามันเตรียมไม่ทันไงมันมีเวลาแค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็ให้ไปแบบจัดแจงให้ไปซ้อมนู่นนี่นั่นใช่ไหม
อืม
พอจัดแจงเสร็จปุ๊บก็มาพักกินขนมขนมวันนั้นไม่แน่ใจเหมือนจะเป็นขนมซอไส้ไม่ใช่ขนมต้มเหรอ
อ่าขนมต้มดิ
อ๋อขนมต้ม
อ๋อนั่นแหละทุกคนขนมต้มถูกต้องแล้วพอเสร็จใช่ไหมอันนี้เป็น English Activity เป็นช้อปปิ้งเหมือนแบบว่าเขาจะมีเป็นการโรงแรมแล้วก็มีเป็นเหมือนแบบว่าให้ซื้อของแล้วก็แบบมี list ให้ก็คือรอบแรกหนูเป็นคนขายของก่อนแล้วก็แบบจะมีน้องๆม.1มาซื้อของซื้อของซื้อของอะไรอย่างนี้แล้วเสร็จปุ๊บก็สลับกันหนูเป็นคนซื้อของบ้างแล้วก็ให้น้องขายถ้าใครเก็บแบบเก็บตามตารางที่เขาให้มาครบก่อนก็ชนะ
อืม
อะไรอย่างนั้นแล้วพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็เบรกไปกินข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงวันนั้นคือแบบทุกคนตกใจมาก
ทำไม
คนอื่นเขาไม่กินกันเพราะเขาสั่งเซเว่นไงหนูก็สั่งมาแต่ว่าหนูกับแทนแบบเฮ้ยเขามีให้ก็กินหน่อยแล้วคืออร่อยมากจะมีเป็นไข่ตุ๋นต้มฟักแกงจืดฟักแล้วก็จะมีเป็นเหมือนแบบผัดเหมือนเผ็ดๆหน่อยเป็นทะเล
อ้าว อืม
ใช่แล้วคือกินกับแทนแล้วแบบ เฮ้ยอร่อยมากพอกินเสร็จใช่ไหมก็ไปทำกิจกรรมต่อเป็นแบบว่าการโรงแรมเขาจะแบบว่าเฮ้ยแป๊บหนึ่งน้องไปหาก่อน
อ้าวแล้ว
ไหนหน้านี่จะเป็นแบบนี้ staying at hotel คือเขาอะจะมีรูปให้ใช่ไหมแล้วให้เราอะคิด conversation เกี่ยวกับโรงแรมเหมือนแบบเหมือนก็ถามว่าเอ้ยแบบสวัสดีแบบต้องการเช็คอินนะอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบว่าเอ้ยขอแบบบัตรประชาชนขอพาสปอร์ตหน่อยอะไรอย่างนี้เหมือนเขาให้แต่งประโยคสดๆจากรูป
อืม ค่ะ
อะไรอย่างนั้นแล้วคือตอนแรกหนูไม่เข้าใจหนูไม่ get เขาคือเขาพูดแล้วแบบฮะพูดแล้วงงอ่ะทุกคนแล้วพอเสร็จปุ๊บอยู่ๆเขาก็หนูก็เลยเตรียมบทไว้ใช่ไหมตอนแรกหนูว่าเขาให้จับคู่แล้วแบบให้ยกตัวอย่างมานิดนึงแล้วก็ให้พูดไปใช่ไหม
อืม
เสร็จปุ๊บหนูก็เขียนอ่ะเตรียมตัวจะคู่กับแทนรอเขาเรียกสรุปเขาให้หนูไปคู่กับเพื่อนอีกคนนึงชื่อนิวแล้วหนูก็แบบ เราไม่ได้เตรียมกับนิวไว้แล้วก็เดินไปคนสวย
อืม
มานี่มานี่ come on come on come on แล้วหนูก็แบบ
คนสวย
Come on
เออ come on come on อะไรอย่างเงี้ยแบบมานี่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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บเดินออกไปก็แบบนิวเพื่อนทำไงดีไม่ได้เตรียมกันไว้แล้วก็แบบว่าเออไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงใช่ไหมแล้วก็ พูดพูดพูดไปก็คือพูดบทที่เขียนมาด้วย ตอนแรกใช่ไหมหนูเป็นพนักงานก่อนแล้วนิวอ่ะเป็นคนที่มาพักใช่ไหมอะไรงานพอพูดเสร็จปุ๊บเขาก็บอกสลับบทให้หนูเป็นลูกค้าขี้วีน
อืม อืม
ให้หนูเป็นคนขี้วีนแบบเฮ้ยแบบยังไม่ถึงเวลาเช็คอินก็จะเช็คอินแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมันแบบค่าห้องแพงให้ลดหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วเขาก็แบบเหมือนเขาเป็นผู้จัดการใหญ่แล้วนิวเป็นพนักงานธรรมดาแล้วหนูเป็นเหมือนคุณป้าขี้วีน
อืม
แบบเขาบอกว่าเออเนี่ยให้หนูขี้วีนนะแบบดุๆเลยนะหนูก็ขี้อะไรเงี้ยแล้วเขาเอ้ย very good แล้วก็ไปนั่งจบอะไรประมาณนั้น
อันนี้ทำให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ เขินเป็นขี้วีนไม่ได้มานานแล้วทุกคนลืมแล้วแต่ว่าบทอะประมาณนี้ ต่อมาใช่ไหมพอ hotel เสร็จแล้วก็เบรกอีกแล้วทุกคนไปกินของหวาน อันนี้น่าจะเป็นวุ้นถ้าน้องฟิวจะไม่ผิดวุ้นกับน้ำแดง แล้วเสร็จปุ๊บก็เป็นกิจกรรม walk rally เหมือนอันเนี้ยถ้าน้องฟิวจะไม่ผิด เหมือนเขาจะให้ไป เล่นเหมือนกิจกรรมใช่จะมีเป็น 3ฐาน
อืม
ก็จะมีของคนที่เป็นนายแบบหนึ่งของท็อปจีหนึ่ง เอ้ยมี4ฐานแล้วก็ของพี่ผู้หญิง อันนี้จริงๆเขาชื่อพี่บีแต่ว่า ครูต่างชาติเขาเรียกว่าบิ๊กมัม เหมือนบิ๊กมัมคือเหมือนมันน่าจะเป็นตัวละครสักตัวในวันพีซใช่ แล้วก็มีเป็นของลาบูบูหรือเปล่า ไม่แน่ใจนานแล้ว นั่นแหละประมาณนั้นใช่ไหมก็คือ อันแรกเขาจะให้ยิงฉุบกันเหมือนเขาจะแบ่งมาใช่ไหมแบ่งมาคู่หนึ่งของน้องฟิวเป็นทีมหนึ่งไปแข่งกับทีมสามแข่งยิงฉุบกันชนะ
อืม
พอแข่งยิงฉุบเสร็จต่อมาเป็นเหมือนแบบให้คีบรองเท้าทุกคนแบบให้เอาสองเท้าอย่างนี้ แล้วก็จับรองเท้าปุ๊บแล้วก็ส่งกันไปส่งกันมาทั้งทีม แล้วก็ใครแบบส่งไปมาส่งกลับไปกลับมาก่อนชนะ เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็มีเป็นเหมือนไปวิ่งวิ่งวนไปวนมาอย่างเงี้ยแพ้หนูวิ่งคนสุดท้ายแล้ววิ่งไม่ทันนะฝั่งนู้นเป็นคนพิ้วๆว่าฝั่งนี้แบบ
อืม
วิ่งไม่ทันไงเป็นคนวิ่งช้ากลัวลื่น กลัวล้มอะไรอย่างนั้นเสร็จปุ๊บประมาณตอน4:30ก็จะเป็นเวลา
อืม
relax นะคะ ทุกคนให้ไปเตรียมตัวแบบเฮ้ยเตรียมตัวแสดงเหมือนเขาจะให้เวลาแบบ
แสดงอะไรคะ
ให้ไปอันนั้นไงคะไปแสดงตัวเวทีที่บอกว่าเตรียมตอนเช้าอ่ะ คือเหมือนอันเนี้ยเขาให้พักไวเหมือนหมดกิจกรรมไวเพราะว่า
อืม อ๋อที่บอกว่าร้องเพลงแสดง
ใช่อะไรประมาณนั้นคือเขาก็เลยให้แบบพักไวไปแบบเอ้ยอ่ะให้ไปเตรียมตัวนะให้แบบไปซ้อมอะไรอย่างนี้ถูกต้องพอเสร็จใช่ไหมก็กินข้าวตอน6
อืมอืมอ่ะฮะ
โมงค่ะแล้วพอ1 ทุ่มก็จะเป็น Talent Show and Dance Party ก็จะเป็นการแสดงแล้วก็มีเป็น ปาร์ตี้เป็นเหมือนแบบเต้นผ่อนคลายอะไรอย่างนี้เหมือนจะมีคลิปอยู่แล้วก็
อืม
คือเหมือนของพวกเราคนมันน้อยใช่ไหมแล้วเหมือนแบบว่าเวลาเขาแบบเฮ้ยเตรียมให้มันนานกว่านี้แต่ว่าแสดงจบไว
อืม
เขาก็เลยแบบว่าให้ไปร้องเพลงแล้วจะได้คะแนนหนูก็เลยขึ้นไปเลยร้องเพลงหลายเพลงอะ
ร้องเพลงอะไร
โอ้โห เยอะเลยมีแต่เพลงไทยต่างชาติฟังไม่ออกนะคะทุกคนเขาจะได้แบบไม่รู้ไงว่าเราร้องผิด
อืม
เออนั่นแหละแล้วพอ
หนูร้องเหรอ
ใช่ร้องกับเพื่อนลากไปให้หมดเลยเพราะอยากได้คะแนนเพราะเหมือนเขาจะจับตามกลุ่มตามกลุ่มตามกลุ่มใช่ไหมว่า ถ้ากลุ่มนี้ได้คะแนนเยอะสุดก็ชนะไปอะไรประมาณนั้นถูกต้องแล้วคือตอนแรกอะหนูดิวกับลาบูบูไว้ว่าถ้าหนูขึ้นไปร้องหนูได้2,000คะแนนสรุปเบี้ยวไม่ได้คะแนนเขาลืมทุกคนจบเลยเสร็จปุ๊บก็แสดงใช่ไหมแล้วก็จบที่นอนแล้วคือบอกเลยนะว่าวันนั้นมีมาร์กหน้าด้วยวันแรกมีเป็นมาร์คโคนวันสองมีมาร์กหน้าธรรมดาแล้วก็กินพวกมาม่ากินแฮมกินไส้กรอกวันนั้นดูอวตาร
อืม อืม
เสร็จปุ๊บก็คือสลบแต่ว่าวันเนี้ยหนูเจออะไร
เจออะไร
แทนกล ตอนแรกหนูนอนอยู่เสียงอะไรคือตอนแรกหนูยังไม่ได้นอนหนูนั่งเล่นเกมอยู่
อุ้ย เพื่อนเหนื่อยเปล่า
ใช่ตอนแรกวันแรกยังไม่ได้ยินเล่นเกม เสียงอะไรหันไป มีคลิปด้วย ให้แทนฟังแล้วแทนบอกเอ้ยเหนื่อยอย่าลงอะไรอย่างงี้ เสร็จปุ๊บ
อันนี้แทนเพื่อนรักใช่ไหม
รักหลอกจึงถ่ายไว้เก็บไว้เก็บไว้เขาเรียกว่าความทรงจำเสร็จปุ๊บวันที่3ก็กินเป็น breakfast เหมือนเดิมมีเป็นข้าวผัดวันนี้ก็อร่อยหนูเบิ้ลข้าวเดี๋ยววันนี้วันสุดท้ายเบิ้ลข้าวด้วย
โอ้โห
ใช่เบิ้ลข้าวข้าวผัดไป2จานแล้วก็มีเป็นซุปอีก2จาน2ชาม
อืม
แล้วก็มีเป็นอะไรนะขนมปังปิ้งใช่แล้วก็ มีเป็นเต้นเหมือนเดิมทุกคนมีเต้นออกกำลังกายยามเช้าเต้นอาราบิก
อันนี้วันที่สามใช่ไหม
ใช่วันที่3เขาจะมีเพลงแล้วก็จับกลุ่มเต้นอะไรอย่างนั้นใช่ เหมือนจะมีวันไหนสักวันนี่แหละน้องฟิวจะไม่ผิดลืมน่าจะวันที่2 วันที่2กิจกรรมแน่นมากก็ว่าอยู่ทำไมหนูพูดแล้วมันดูกิจกรรมน้อยๆมันจะมีเป็น
อืม
feel แบบว่าให้ จับกลุ่มใช่ไหมเหมือนเขาจะบอกท่าก่อนว่ามันจะมีท่าอะไรบ้างใช่ไหมก็จะมีเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนไฟ
อืม
มีเป็นบ้านมีเป็นให้ขี่จักรยานให้อุ้มเพื่อนแล้วก็ปั่นจักรยานเหมือนแบบมันจะเป็นหลายๆคนใช่ไหมแล้วเขาจะพูดท่าขึ้นมาแล้วก็ให้แบบหากลุ่มจับคู่ 2คนแล้วก็เหมือนจะมีเป็นท่าที่ต้องใช้กี่คนกี่คนกี่คนแล้วให้ไปหาคนมาแล้วทำท่านั้นให้ได้ถ้าใครทำไม่ได้หรือว่าไม่มีคู่ก็จะโดนตัดออก
อืม อืม
แล้วหนูเป็นคู่สุดท้ายที่ทำได้ได้คะแนนไปรออะไร
อืม
แล้วคือมันเป็นท่าจักรยานใช่ไหมแล้วหนูต้องแบกแป้งอะฮึบอย่างนั้นอะเพราะว่าหนูว่าแบบแบกน้ำหนักได้เยอะสุดก็แบกใช่ไหมแล้วก็ทำท่าอะไรอย่างนั้น
อืม
ใช่แล้วคือคนที่เหลือท้ายๆจะเป็นกลุ่มหนูหมดเลยก็คือถึงหนูจะแพ้หรือว่าจะชนะก็ได้แต้มให้ทีมตัวเองอยู่ดี
อืม
ถูกต้องแล้วก็มีเป็นเหมือนแบบว่าให้เขาเหมือนเล่นแบบบูมเหมือนเป็น feel เหมือนแบบว่าสมมติใช่ไหมยืนกัน3คน แล้วถ้ามีคนอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วเขาชี้ไปที่หน้าแม่แล้วเขาจะพูดอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วคือคนที่อยู่ระหว่างแม่สองฝั่งอ่ะต้องแข่งกันพูดก่อนว่าใครพูดบูมก่อนถ้าใครโดนยิงก่อนคนนั้นก็ออกอะไรประมาณนั้น
เข้าใจไหมพ่อ
อืม
อ่ะสมมตินะครูยิงแม่ปังอันนั้นใช่ไหมแล้วหนูก็ต้องแข่งกับพ่อว่าใครพูดบูมก่อนถ้าหนูพูดบูมก่อนพ่อก็ตาย
อืม
อืม
มาวันที่3 นั่นแหละอะไรประมาณนั้นทุกคน
ที่สาม
กับวันที่3ก่อนกินข้าวเสร็จใช่ไหมแล้วก็มีเป็นเต้น แล้วก็เหมือนจะให้ทำอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้เป็นเกมเหมือนแบบเล่น ice breaking เป็น feel แบบว่าละลายพฤติกรรมเหมือนเดิมถูกต้อง แล้วก็มีเป็น English activity ให้ทำโปสการ์ดอันนี้คือเขาเขียนโปสการ์ดจริงๆนี่ อุ้ยอันนี้ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเขารู้กันหมดนี่แล้วก็บอกว่าให้เขียนจดหมายใช่ไหมแล้วก็ให้ส่งจดหมายแล้วเขาจะมีจดหมายจริงๆ
อืม
ให้แบบวาดรูประบายสีอะไรอย่างนั้นแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะส่งไปหรือเปล่าแต่หนูว่าเหมือนจะส่งจริงเพราะมันแบบมีตานู่นนี่นั่นพร้อมเลย ใช่แล้วแล้วก็จะมีเป็นเหมือนแบบว่าให้แบบพูดเหมือนเขาจะพูดสรุปใช่ไหมแล้วก็เหมือนจะบอกว่าเฮ้ยม.1 หรือม.4 ที่จะได้แบบว่าแบบแสดงยอดเยี่ยมสรุปม.4 ได้การแสดงซินเดอเรลล่ามีถ้วยรางวัลด้วยนะนี่ดูแบบดูมีอะไรไหมแล้วพอเสร็จใช่ไหมเขาจะมีประกาศอันนั้นเหมือน king กับ queen ในค่ายไม่แน่ใจว่าเขาวัดจากอะไรแต่ว่าคือตอนนั้นหนูเล่นเกมอยู่หนูก็นั่งฟังอ๋อน้องคนนี้ได้เป็นพระราชา ดีใจด้วยแต่แล้วคือเสร็จปุ๊บเขาจะประกาศ queen ใช่ไหมหนูก็นั่งเล่นเกมแบบ น่าจะไม่ใช่หรอกเพราะแบบหนูก็นั่งเล่นเกมใช่ไหมเล่นนี้ แล้วเขาก็พูดมาค่อยๆพูดมาเปิดมา คนนี้เนี่ยเป็นคนที่สวยนะตอนแรกเขาพูดแบบ she beautiful อ่ะไม่น่าใช่นะเดี๋ยวเพิ่งฟังก่อนแบบshe beautiful นะแล้วก็แบบว่า she มีความเป็นผู้นำนะกล้าแสดงออกแล้วก็แบบว่าแบบ friendly personality good อะไรเงี้ยแบบทัศนคติดีแล้วก็ beautiful voice นี่แล้วแบบเอ๊ะแปลกๆแล้วตอนแรกใจสั่นไม่น่าใช่หรอกเล่นเกมต่อเสร็จปุ๊บแล้วก็บอกว่าคนสวยแล้วแบบ ฮะหนูเหรออะไรอย่างงั้นแล้วก็แบบเดินไปแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยมีอะไรจะกล่าวก็พูดหน่อยคือตอนนั้นแบบลนมากแบบพูดอะไรดีพูดอะไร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 ดีแล้วเขาบอกว่ารู้สึกยังไงก็รู้สึกดีแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยจะบอกยังไงแบบมีอะไรจะบอกไหมแล้วก็เอ้ยพูดไม่ออกแล้วเขาบอกว่าแล้วอยากจะบอกใครที่ได้เป็นแบบควีนปีถัดไปมันก็บอกว่า เนี่ยสำหรับคนที่จะได้เป็นแบบควีนคนต่อไปภาษาอังกฤษค่ะแล้วเนี่ย
พูดภาษาไทยหรืออังกฤษ
สัก
อืม
ถ้าแบบ
หน่อยดิ
ไม่ได้เข
อะไรอ่ะ
ิ นแล้วเขาก็บอกว่าแล้วหนูก็บอกว่าเนี่ยแบบสำหรับใครที่จะได้แบบเป็นควีนคนต่อไปก็หวังว่าแบบจะทำได้ดีอะไรอย่างงี้จะได้ทำได้ดีกว่านี้แล้วเขาก็จะบอกว่า จะบอกว่าน้องเขาทำไม่ดีหรอนะว่าไม่ใช่อะไรอย่างนั้นแต่มงกุฎตอนนี้หายไปไหนไม่รู้เหลือแต่ป้ายนี่ดูป้ายด้วยนี่ เราก็ได้โคล่ามาหนึ่งอันแต่ว่าหายบนรถไม่รู้ใครเอา
โคลามาขนมเหรอ
ใช่คือน้องข้างๆเป็นราชาส่วนหนูเป็นราชินีอยู่ตรงนี้คือสภาพหนูไม่ได้เลยทุกคนแบบหนีบหน้าม้าอยู่นั่งเล่นเกมไม่น่าได้หรอกแล้วเสร็จปุ๊บเรียกไปอ๋อโอเคนี่มีของรางวัลด้วย จะมีเป็นมงกุฎมีเป็นป้ายอันนี้แล้วก็มีโคลามาร์ทแล้วแบบครูพอถ่ายรูปรวมใช่ไหมครูเขาบอกว่าให้เอามงกุฎมาใส่ด้วยเขาบอกว่าเนี่ยมันต้องใช้ความสามารถในการเป็นนะจ๊ะนี่ คือเหมือนเขาจะแบบเหมือนตอนนั้นตอนที่หนูว่าเขาน่าจะให้เป็นเพราะว่าตอนนั้นที่แบบหนูน่าจะคุมเพื่อนซ้อมมากกว่าเพราะเหมือนตอนนั้นเขาก็มองอยู่ว่าทำอะไรเหมือนแบบนั่งคุมใช่ไหมว่าเอ้ย อ่ะเตรียมเดินไปทางนี้นะทำอย่างนี้นะแสดงอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ค่ะน่าจะแบบดูจัดการความเป็นผู้นำก็แสดงออกคุยกับครูเยอะก็เลยได้เป็นเพราะคนอื่นแบบไม่ค่อยคุยกับครูหนูชอบไปปั่นเขาสนุกดีนั่นแหละแล้วพอเสร็จใช่ไหมแล้วก็เดินทางกลับนะคะทุกคนแต่ว่าก่อนจะกลับแวะเขื่อนมันเป็นเขื่อนแบบ
เก่งอาจารย์ป่ะ
อ๋อใช่มันคือเขื่อนแก่งกระจานทุกคนแล้วคือตอนนั้นน่ะรถจอดอยู่ข้างล่างแล้วหนูต้องวิ่งขึ้นเขาไปตรงกลางเขื่อนแล้วครูไผ่ทักมาบอกว่าใครมาถึงครูไผ่เลี้ยงโตเกียวแล้วหนูก็วิ่ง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 สรุปเขาเลี้ยงทุกคนใครถึงช้าถึงไวก็เลี้ยงทุกคน
โหเรานี่เห็นแก่กิน
คือแบบโดนเลยก็เดินลงนะคะแล้วก็ขากลับก็กินข้าวเขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือนไก่เทริยากิแต่น้องฟิวรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนไก่ทอดข้าวมันไก่ใช่แล้วก็แวะของฝากแล้วก็กลับบ้านนั่นแหละประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับค่าย English Program คือบอกเลยนะอันนี้ต้องส่งแต่น้องฟิวยังไม่ได้ทำเลยแบบอีกหลายหน้ามากดูศิลปะ นี่ดูเป็นไงสวยไหมคือเขาให้วาดแบบเฮ้ยสิ่งที่ประทับใจน้องฟิวก็วาดคนถ่ายรูปทานตะวัน
นี่ศิลปะ อืม
นั่นแหละทุกคน
แล้ว3 วัน 2 คืนเนี่ยมีความรู้สึกไงจากบ้านไปขนาดนั้น
รู้สึกว่าแบบเหมือนจะเหงาแต่ไม่เหงาเพราะแบบน้องฟิวรู้สึกว่าน้องฟิวไม่ได้ไปแบบนี้บ่อยใช่ไหมแบบไปค่ายนี่นั่นลีอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นก็นอนกับเพื่อนอะไรงี้มันไม่ได้แบบ
อืม
อยู่กับคนที่ไม่สนิทมันก็อยู่กับเพื่อนที่สนิทเพราะว่าห้องน้องฟิวมีอยู่14คนมันก็สนิทกันหมดเลยไม่ใช่แบบ เฮ้ยขนาดหนูเพิ่งเข้ามาหนูก็ยังรู้สึกว่าเออก็รู้สึกว่าสนิทกับเพื่อนแล้วสนิทแบบพอกับคนที่อยู่ด้วยกันมาหลายๆปีคือคนมันอยู่ด้วยกันน้อยใช่ไหมแล้วมันก็แบบยิ่งสนิทยิ่งสนิทยิ่งสนิทพอคนมีกันอยู่แค่นั้นก็คุยกันอยู่แค่นั้นไม่ได้แบ่งแยกแบบกลุ่มใหญ่ๆ
อืม อืม อืม
อะไรงั้นพออยู่ในห้องก็แบบก็คุยกันได้แบบ เข้าถึงใช่แบบไม่ต้องมีอะไรปิดเพราะมันแบบสนิทกันทุกคน
ทุกคน อืม
ใช่แล้วตอนแรกแบบตกใจมากแบบนึกว่าจะคุยกับครูต่างชาติไม่ได้เพราะของน้องฟิวใช่ไหมเขาเป็นครูต่างชาติที่แบบ ยังพอสื่อสารสำเนียงง่ายแต่นั้นมันเป็นเจ้าของภาษาแบบเจ้าของเลยอ่ะ
อืม
ก็เลยแบบแล้วคือหน้าเขาฝรั่งจ๋าทุกคนไม่ได้ออกแบบ ออกฟิลิปปินส์ออกภาษาสำเนียงง่ายๆนึกว่าแบบพอของน้องฟิวใช่ไหมมีครูคนหนึ่งที่อยู่ที่โรงเรียนเขาแบบสำเนียงฟังยากมากกว่าจะแบบเฮ้ยสำเนียงจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าสรุปก็คือฟังง่ายแบบเหมือนเขาใช้คำง่ายๆด้วยแหละครูลาบูบูก็คือวันนั้นนะพ่อที่เราเดินไปเซเว่นแล้วเราทักเขาที่เราบอกว่าใช่หรือเปล่า
เป็นไทยเลย อื ม
อ่า
ก็คือคนนั้นแหละทุกคน
อ๋อ
อืม
ใช่คือแบบเป็นดีเจแล้วคือตอนไปน้องฟิวตั้งใจว่าจะนอนสรุปไม่ได้นอนเพราะแบบ โอ้โหเด็กม.1 เปิดเพลงดังมากแต่ว่าได้นอนขากลับนอนสบายนะคะทุกคนแล้วน้องฟิวก็แอบคลานไปนอนที่ครูแล้วครูเขาก็ตกใจหมดใครมานอนด้วยอะไรอย่างนั้นนะก็ถือว่าดีสำหรับ3วัน2คืนเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ดี
ค่ะ
ใช่เป็นแบบไม่เหงาได้เรื่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวปีหน้า
อืมสนุกว่างั้น
ใช่ปีหน้าไม่ก็ปีนี้เนี่ยจะไปอีกเห็นครูไผ่บอกว่าถ้าเทอม2เปิดมาอาจจะไปเลยไม่ก็ไปเหมือนช่วงเดิมนี่แหละ
อืม
เย้แต่ว่าปีหน้าไม่ต้องไปกับม.1 แล้วไปกับม.4 ปีนี้แทน
อ๋อ
ใช่ก็อาจจะมี feel เป็นแบบว่าเอ้ยได้พายเรือล่องแก่ง
อืม
มีความเป็นไปได้ไม่ก็ไปแบบสวนน้ำอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการรีวิวค่าย English Camp นะคะทุกคนตั้งแต่ 12 ถึง 14
ปีนี้จะไปสมัครม.4
ใช
อยู่กับน้องฟิลได้นะจ๊ะ
่ ถูกต้องเป็นน้องรหัสเพราะว่าครูไผ่บอกว่าประมาณช่วง 25 เมษายนน้องฟิวต้องกลับไปโรงเรียนไปเตรียมรับน้องแต่คือตอนนี้เด็กโรงเรียนบางประกอบที่มาอยู่
อืม
EP มีแค่คนเดียว ที่ว่างกันเหลืออีกเยอะนะคะทุกคนอีก 29 คนโอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวค่าย English Camp ของเรานะคะทุกคนประมาณนี้เลยแล้วก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย